สวัสดีค่ะหนึ่งนะคะ จากเพจ วันนี้คุณมีประกันดีๆ เพื่อคนที่คุณรักหรือยัง วันนี้หนึ่งจะมาแนะนำสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองโรคมะเร็งค่ะ เพียวแคนเซอร์ ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต จะมะเร็งระดับไหนก็อุ่นใจเพราะค่ารักษาเอาอยู่
เพียวแคนเซอร์จะมะเร็งระดับไหนก็อุ่นใจเพราะค่ารักษาเอาอยู่ จุดเด่นรับเงินก้อนเพื่อให้เพื่อทุกการรักษา รักษาได้ทันทีหากพบว่าเป็นโรคมะเร็ง คุ้มครองสูงสุดถึง สองล้านบาทสำหรับแผนความคุ้มครอง สองล้านบาท รักษาได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นทำให้มีโอกาสหายจากโรคร้าย หลักเกณฑ์ในการรับประกันภัย หนึ่ง ความคุ้มครอง ให้ความคุ้มครองโรคมะเร็งแก่ผู้เอาประกันภัย โรคมะเร็งระยะไม่รุกราม โรคมะเร็งระยะรุกรามสอง อายุรับประกัน สิบแปดถึงหกสิบ ปี สามารถต่ออายุได้จนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปี และให้ความคุ้มครองถึงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ผลประโยชน์ขั้นต่ำ แผน สามแสน ผลประโยชน์สูงสุดแผน สอง ล้าน เงื่อนไขการรับประกัน ซื้อไม่เกิน สิบ เท่าของจำนวนเงินเอาประกันภัยหลักและสูงสุดไม่เกิน ห้า ล้านบาทต่อคน ทุนประกันรวมสูงสุดของสัญญาเพิ่มเติมในกลุ่มโรคร้ายแรงอายุ สิบหก ปีขึ้นไปต้องไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทต่อคน หก แผนความคุ้มครอง แผน สามแสน ห้าแสน หนึ่งล้าน สองล้าน เจ็ด ระยะเวลาชำระเบี้ยเท่ากับระยะเวลาเอาประกันภัยของกรมธรรม์หลัก หรือผู้เอาประกันอายุครบ เจ็ดสิบ ปี แปด ระยะเวลาเอาประกันภัยเท่ากับระยะเวลาการชำระเบี้ยประกันภัย เก้า อัตราเบี้ยประกันภัยเปลี่ยนแปลงตามช่วงอายุของผู้เอาประกันภัย สิบ การตรวจสุขภาพเป็นไปตามระเบียบบริษัท สิบเอ็ด เงื่อนไขอื่นๆสามารถซื้อแนบท้ายกรมธรรม์หลักทั้งที่เป็นกรมธรรม์ใหม่หรือกรมธรรม์ที่มีผลบังคับอยู่แล้วได้ ประกันมะเร็งประกันโรคร้ายตรวจเจอรับเงินก้อนไปรักษาทันที มะเร็งโรคร้ายที่ใครๆก็เป็นได้และใกล้ตัวกว่าที่คิดเตรียมพร้อมไว้มั่นใจกว่ากับประกันมะเร็งเพียวแคนเซอร์จากเมืองไทยประกันชีวิต แบบประกันมะเร็งที่ให้ความคุ้มครองโรคมะเร็งจ่ายเบี้ยแบบสบายๆรักษาได้ตั้งแต่มะเร็งระยะเริ่มต้นหรือตั้งแต่ระยะไม่รุกรามทำให้มีโอกาสหายจากโรคร้ายตรวจเจอรับเงินก้อนไปรักษาได้ทันทีหากพบว่าเป็นโรคมะเร็งคุ้มครองสูงสุดถึงสองล้านบาทสำหรับแผนความคุ้มครองสองล้านบาทหากใครที่กำลังมองหาประกันมะเร็งประกันโรคร้ายที่ไหนดีแบบไหนดีมะเร็ง ประกันมะเร็งเพียวแคนเซอร์จากเมืองไทยประกันชีวิตก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์เพราะสามารถสมัครได้ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีถึง หกสิบ ปี คุ้มครองถึงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เบี้ยประกันภัยสามารถนำไปใช้สิทธิ์ลดหักลดหย่อนภาษีเงินได้ส่วนบุคคลธรรมดาตามประกาศอธิบดีกรมสรรพากรกับภาษีเงินได้ฉบับที่ สามแปดสาม จะมะเร็งระดับไหนก็อุ่นใจเพราะค่ารักษาเอาอยู่ รู้หรือไม่โรคมะเร็งสาเหตุเกิดจากอะไร โรคมะเร็งบางชนิดจะยังไม่แสดงอาการหรือระยะเริ่มแรกที่อาการยังไม่ชัดเจน เช่น มะเร็งลำไส้ มะเร็งโพรงจมูก กว่าจะรู้ตัวว่าป่วยก็ทรุดแล้วที่สำคัญ โรคมะเร็งยังเป็นโรคที่คนไทยป่วยและเสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆอีกด้วย ซึ่งจากข้อมูลสถิติทะเบียนมะเร็งประเทศไทย โดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติรายงานว่า แต่ละปีจะมีผู้ป่วยโรคมะเร็งรายใหม่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนต่อปี หรือคิดเป็นประมาณ สี่ร้อย คนต่อวัน เพราะมีหลายปัจจัยเสี่ยงทั้งจากสิ่งแวดล้อมพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปตามสภาพสังคม พฤติกรรมการกินอาหารเช่น กินเนื้อสัตว์ประเภทปิ้งย่าง อาหารไขมันสูง อาหารแปรรูปต่างๆ ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่กินผักหรือผลไม้สด อายุ กรรมพันธุ์ ความไม่สมดุลทางฮอร์โมน สูบบุหรี่ ความเครียด ความบกพร่องของระบบภูมิคุ้มกัน ติดเชื้อไวรัส แบคทีเรีย พยาธิ หรือความอ้วนไม่ออกกำลังกายแถมป่วยมา ค่ารักษาก็ไม่ไหวจะเคลียร์ ดังนั้นการมีประกันมะเร็งหรือประกันโรคมะเร็งไว้ก่อนป่วย จึงช่วยให้ใช้ชีวิตได้อย่างไม่ต้องคลายกังวล หมายเหตุ ผลประโยชน์เงื่อนไขและความคุ้มครองโดยละเอียดเป็นไปตามข้อกำหนดและเงื่อนไขตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ การพิจารณารับประกันเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของบริษัท เบี้ยประกันภัยสามารถนำไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ทั้งนี้ หลักเกณฑ์เป็นไปตามที่กรมสรรพากรกำหนด โปรดศึกษารายละเอียดความคุ้มครองเงื่อนไขและข้อยกเว้น ก่อนตัดสินใจทำประกันภัย ประกันมะเร็งเพียวแคนเซอร์เป็นชื่อทางการตลาดของสัญญาเพิ่มเติมเพียวแคนเซอร์ค่ะ คำถามที่พบบ่อย สนใจซื้อมะเร็งเพียวแคนเซอร์ อยากรู้ว่าคุ้มครองยาวแค่ไหน หากสนใจซื้อประกันมะเร็งเพียวแคนเซอร์ให้ตัวเองหรือคนที่คุณรักก็สามารถทำได้ตั้งแต่อายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี และจะได้รับความคุ้มครองถึงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ประกันโรคมะเร็งเพียวแคนเซอร์ต้องซื้อแนบท้ายกรมธรรม์ประกันชีวิตสัญญาหลักหรือไม่ สัญญาเพิ่มเติมการประกันภัยสุขภาพดังกล่าวต้องซื้อแนบท้ายกรมธรรม์ประกันชีวิตสัญญาหลัก เบี้ยประกันภัยของโรคประกันมะเร็งเพียวแคนเซอร์จะปรับเพิ่มขึ้นตามอายุของผู้เอาประกันภัยหรือไม่ เบี้ยประกันภัยจะปรับตามช่วงอายุของผู้เอาประกันภัยค่ะ ผู้เอาประกันภัยจะต้องตรวจสุขภาพก่อนซื้อประกันมะเร็งเพียวแคนเซอร์หรือไม่ ในการสมัครทำประกันผู้เอาประกันภัยต้องแจ้งแถลงข้อมูลสุขภาพตามความเป็นจริงให้บริษัททราบในใบคำขอนี้ ทั้งนี้การพิจารณาว่าจะขอตรวจสุขภาพหรือไม่จะขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์และการพิจารณาของบริษัท ประกันโรคมะเร็งเพียวแคนเซอร์สามารถลดหย่อนภาษีได้หรือไม่ เมื่อซื้อเบี้ยประกันมะเร็งเพียวแคนเซอร์ก็สามารถนำไปใช้ลดหย่อนหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามที่สรรพากรกำหนด สัญญาเพิ่มเติมฉบับนี้ไม่คุ้มครองการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงซึ่งเกิดขึ้นโดยทางตรงหรือทางอ้อมทั้งหมด หรือแต่บางส่วนอันเนื่องมาจากเหตุสาเหตุดังต่อไปนี้ความผิดปกติซึ่งแพทย์ยืนยันและมีหลักฐานชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับโรคร้ายแรงหรือโรคร้ายแรงที่เกิดขึ้นก่อนวันเริ่มมีผลคุ้มครองตามสัญญาเพิ่มเติมนี้ หรือก่อนวันที่ให้เริ่มมีการต่ออายุสัญญาเพิ่มเมื่อสัญญาเพิ่มเติมสิ้นผลบังคับ หรือก่อนวันที่บริษัทอนุมัติให้เพิ่มจำนวนเงินเอาประกันภัยของสัญญาเพิ่มเติมนี้ แล้วแต่วันใดจะเกิดขึ้นภายหลังทั้งนี้ในกรณีที่บริษัทอนุมัติให้เพิ่มจำนวนเงินเอาประกันภัย บริษัทจะไม่คุ้มครองเฉพาะในส่วนของจำนวนเงินเอาประกันภัยที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น เว้นแต่ผู้เอาประกันภัยได้แถลงให้บริษัททราบ และบริษัทยินยอมรับความเสี่ยงภัยโดยไม่มีเงื่อนไขยกเว้นความคุ้มครองดังกล่าว การฆ่าตัวตายหรือการทำร้ายร่างกายตนเองหรือพยายามกระทำเช่นว่านั้น สูดดมกินดื่มฉีดหรือนำสารมีพิษเข้าร่างกาย ไม่ว่าด้วยวิธีใดในขณะที่รู้สึกผิดชอบหรือวิกลจริตหรือไม่ก็ตาม เป็นต้น มาดูแผนความคุ้มครองค่ะ มีตั้งแต่แผนที่หนึ่งถึงแผนที่สี่เลยนะคะ แผนที่หนึ่งค่ะ ความคุ้มครอง สามแสน บาท คุ้มครองมะเร็งระยะไม่รุกรามอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท คุ้มครองมะเร็งระยะลุกลาม สามแสน บาทค่ะ แผนที่สอง ห้าแสน บาท คุ้มครองมะเร็งระยะไม่รุกราม เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และคุ้มครองมะเร็งระยะรุกราม ห้าแสน บาท แผนที่สาม หนึ่งล้านบาท คุ้มครองมะเร็งระยะไม่รุกราม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และมะเร็งระยะรุกราม หนึ่งล้านบาทค่ะ แผนที่สี่ สองล้านบาท คุ้มครองระยะและมะเร็งระยะไม่รุกราม สามแสน บาท แล้วก็มะเร็งระยะรุกราม สองล้านบาทค่ะ ดูเพิ่มเติมผลประโยชน์รายวันกรณีเข้ารับการรักษาตัวในฐานะผู้ป่วยในของโรงพยาบาลจากโรคมะเร็งนะคะ แผนที่หนึ่งจะได้รับ หนึ่งพัน แผนที่สอง สองพัน แผนที่สาม ห้าพัน แล้วก็แผนที่สี่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ รายละเอียดของผลประโยชน์โรคมะเร็งระยะไม่รุกราม สี่หมื่นห้าพัน โรคมะเร็งระยะลุกลามอยู่ที่ สามแสน บาทค่ะ รายละเอียดของผลประโยชน์ หนึ่ง กรณีโรคมะเร็งระยะไม่รุกรามอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ โรคมะเร็งระยะลุกลามอยู่ที่ ห้าแสน บาทค่ะ รายละเอียดของผลประโยชน์โรคมะเร็งระยะไม่รุกรามนะคะ อยู่ที่ แสนห้า แล้วก็โรคมะเร็งระยะรุกรามอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทค่ะ มาดูรายละเอียดของผลประโยชน์ค่ะ ข้อหนึ่ง โรคมะเร็งระยะไม่รุกรามนะคะ ผลประโยชน์อยู่ที่ สามแสน บาทค่ะ ถ้าเป็นมะเร็งระยะรุกรามจะอยู่ที่ สองล้านบาท ภายหลังจาก หกสิบ วัน นับแต่วันเริ่มมีผลคุ้มครองตามสัญญาเพิ่มเติมนี้ หรือหากมีการต่ออายุสัญญาเมื่อสัญญาเพิ่มเติมสิ้นผลบังคับ ให้นับแต่วันเริ่มมีผลคุ้มครองตามการต่ออายุครั้งสุดท้ายหรือวันที่บริษัทอนุมัติให้เพิ่มจำนวนเงินเอาประกันภัยของสัญญาเพิ่มเติมนี้แล้วแต่วันใดจะเกิดขึ้นภายหลังค่ะ แล้วก็ภายหลัง หกสิบ วันนับจากวันที่ได้รับการวินิจฉัย หรือ ยืนยันจากแพทย์ว่าเป็นโรคมะเร็งระยะไม่รุกรามตามรายละเอียดของผลประโยชน์ข้อหนึ่ง หรือเริ่มมีผลคุ้มครองตามสัญญาเพิ่มเติมนี้ หรือหากมีการต่ออายุสัญญาเมื่อสัญญาเพิ่มเติมสิ้นผลบังคับให้นับแต่วันเริ่มมีผลคุ้มครองตามการต่ออายุครั้งสุดท้าย หรือวันที่บริษัทอนุมัติให้เพิ่มจำนวนเงินเอาประกันภัยของสัญญาเพิ่มเติมนี้แล้วแต่วันใดจะเกิดขึ้นภายหลัง
สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ สนใจทำประกัน หรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อตามช่องทางที่แจ้งไว้ได้เลยค่ะ และพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ อยากให้ทุกคนมีประกันสุขภาพดีๆไปด้วยกันค่ะ